กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหารเมนูถั่วเขียวต้มน้ำตาล มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีถั่วเขียว และก็น้ำตาลทรายค่ะ เคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ถั่วเขียวนะคะ สุกเร็วนะคะ ก็คือวิธีการแช่น้ำไว้ข้ามคืนค่ะ เราจะนำถั่วเขียวนะคะ มาแช่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ให้ท่วมเลยนะคะ เราก็จะแช่ถั่วเขียวนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ หลังจากแช่ถั่วเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวนะคะ มาต้มกันเลยค่ะ ใส่ถั่วเขียวลงไปในหม้อค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วเราก็ตั้งไฟนะคะ ต้มถั่วเขียวเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ระหว่างการต้มถั่วเขียวนะคะ เราก็จะหมั่นช้อนฟองนะคะ แล้วเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆช้อนฟองค่ะ นี่นะคะเราใช้เวลาในการต้มถั่วเขียวนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เราก็จะได้ถั่วเขียวที่สุกแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบถั่วเขียวที่เปื่อยกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะคะ เพราะว่าจะทำให้หอมกว่านะคะ ก็แล้วแต่นะคะตามสะดวกเลยค่ะ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนปริมาณของน้ำตาลทรายนะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยค่ะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ